ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้อง ผู้ที่มีอีมานศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala จงยำเกรง จงตักวาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala อย่างแท้จริงเถิด เพราะการยำเกรงการตักวาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala อย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้ และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จะต้องตระหนัก ว่าการใช้ชีวิตของเขาในโลกดุนยานี้นั้น เต็มไปด้วยบททดสอบต่างๆ ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องตระหนัก และมั่นใจว่า หากเขายังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นั้น ย่อมที่จะมีบททดสอบ ไม่ว่าบททดสอบนั้น จะเกิดขึ้นกับตัวของเขา หรือบททดสอบนั้น จะเกิดขึ้นกับ คนที่เขารัก และไม่ว่าบททดสอบนั้น จะทำให้เขานั้นรู้สึกเจ็บปวด หรือ รู้สึก ซึ่งการสูญเสีย ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ บททดสอบก็ยังจะต้องเกิดขึ้น จนกระทั่งเรานั้นได้กลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการให้บ่าวของพระองค์ ได้ประสบกับบททดสอบเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้หันหน้า มาสู่ศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาสู่การชี้แนะ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มายึดซึ่ง สิ่งที่จะเยียวยารักษาพวกเขาอย่างแท้จริงทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ นั่นก็คืออัลอิสลาม นั่นก็คือ อัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ฟะกอดจาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุม วะชิฟาอุลลิมาฟิศสุดูรวะฮุดะวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน กุลบิฟัฎลิลลาฮิวะบิเราะห์มะติฮิ ฟะบิซาลิกะฟัลยัฟเราะฮูวะค็อยรุมมิมมายัจมะอูน ในซูเราะห์ยูนุส อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า โดยแน่แท้ ก็ได้จาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุม ได้มายังพวกเจ้าแล้วซึ่งเมาอิซะห์เมาอิซะห์คือตัซกิเราะห์ ข้อตักเตือน ก็คืออัลกุรอานคือกิตาบุลลอฮ์ที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชิฟาอุลลิมาฟิสซุดูรนะครับเป็น ยาบำบัดรักษาหัวใจ รักษาทรวงอก ฮุดาวะเราะห์มะห์และเป็นทางนำ เป็นความเมตตา สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย กุลบิฟัฎลิลลาห์ดังนั้นจงกล่าวเถิดมูฮัมมัด ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นักตัฟซีรได้อธิบายว่าความโปรดปรานในอายะนี้ก็คืออัลอิสลาม วะบิเราะห์มะติฮิและด้วยความเมตตาของพระองค์ นักตัฟซีรได้อธิบายว่าความเมตตาในอายะนี้ก็คืออัลกุรอาน ฟันยัฟเราะฮูจงดีใจฟะฮุวะค็อยรุมมิมมายะจมะอูนเพราะการดีใจต่อทางนำต่ออัลกุรอานต่ออิสลาม นั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่าในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้สะสมกันในโลกดุนยา ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย วันนี้เราไม่ปฏิเสธว่าเราทุกคน มีบททดสอบ เราทุกคนกำลังเผชิญหน้ากับบททดสอบ ไม่ว่าจะบททดสอบเล็กบททดสอบใหญ่ ไม่ว่าจะบททดสอบมาในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในซูเราะตุตตะฆาบุน มาอัศาบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลาห์ วะมันยุมินบิลลาฮิยะฮดิกัลบะวัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอาลีม อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ามาอัศาบะมินมุซีบะติน สิ่งใดที่ได้ประสบ ซึ่งเป็นมุซีบะห์ มุซีบะห์อัลมาซาอิบ ก็คือ สิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดี เคราะห์กรรมหรือเคราะห์ร้าย หรือสิ่งต่างๆที่มาเผชิญ ไม่ว่ามันจะสร้างความเสียหาย ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็จะเรียกว่ามุซีบะห์ อิลลาบิอิซนิลลาห์ เมื่อมุซีบะห์เกิดขึ้น ไม่มีมุซีบะห์ใดที่เกิดขึ้นเว้นแต่ด้วยการอนุมัติ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะนี้อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการที่จะสอนบรรดามนุษย์สอนบรรดาผู้ศรัทธาว่า ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น ได้เชื่อมั่นว่าทุกๆกิจการ ทุกๆเรื่องนั้น บิยะดิลลาห์ อยู่ในกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในกรรมสิทธิ์ของพระองค์ เรามีหน้าที่ น้อมรับปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ และเผชิญหน้ากับบททดสอบต่างๆโดยนำสิ่งที่ปรากฏในอัลกุรอานปรากฏในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อที่จะป้องกันและต่อสู้เผชิญหน้ากับบททดสอบต่างๆอย่างผู้ศรัทธา อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวต่อไปฟะมัยยุมินบิลลาห์ ดังนั้นผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในอายะนี้นั้น บรรดานักตัฟซีรได้อธิบายว่าหมายถึง เชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งใด ที่จะเกิดขึ้น เว้นแต่ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์ และไม่มีสิ่งใดที่มันไม่เกิดขึ้น ก็ด้วยการยับยั้งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผู้ศรัทธาจะต้องเชื่อว่าเมื่ออัลลอฮ์ต้องการปรารถนาให้มันเกิดขึ้นมันก็ย่อมที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ปรารถนาไม่ให้เกิดขึ้นก็ไม่มีมนุษย์คนใดที่จะ ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้นอกจากด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะมัยยุมินบิลลาห์ ดังนั้นผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงศรัทธาในลักษณะที่ได้อธิบายไปแล้ว ยะฮดิกัลบะฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะชี้แนะที่หัวใจของเขา อัลลอฮ์ตะอาลาจะชี้แนะ ส่วนที่สำคัญที่สุดในร่างกายของมนุษย์ นั่นก็คือหัวใจ เพราะเมื่อหัวใจดี ส่วนต่างๆก็จะดีไปด้วย หากหัวใจ ได้สำนึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ และหัวใจก็มั่นคงในศาสนาอดทน แน่นอนครับพี่น้อง ส่วนต่างๆในร่างกายก็จะดีไปด้วย ดังนั้นใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ยะฮดิกัลบะอัลลอฮ์ตะอาลาจะชี้แนะหัวใจของเขา นักตัฟซีรก็ได้อธิบายว่าการชี้แนะของอัลลอฮ์ตะอาลาในหัวใจนั้น หมายถึงว่าให้เขานั้นยอมจำนนหรือน้อมรับ หรือให้เขานั้นได้สำนึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเมื่อมนุษย์ ได้ศรัทธาว่าทุกๆประการ มาจากอัลลอฮ์ เขาจะรู้สึกผ่อนคลาย นะเขาจะรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายในหัวใจ ร่างกายก็จะรู้สึกผ่อนคลาย แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับมนุษย์ เขาไม่ได้ศรัทธาว่ามันมาจากอัลลอฮ์ เขาจะอยู่ในสภาพที่กระวนกระวายใจ อยู่ในสภาพที่วิตกกังวลอยู่ในสภาพที่เครียด <coughs> ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข แต่ผู้ศรัทธาเมื่อเขาศรัทธาว่ามันมาจากอัลลอฮ์ หน้าที่ของเราคือการน้อมรับในบททดสอบและอดทน ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะบิคุลลิชัยอินละอาลีมแต่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรอบรู้ในทุกๆเรื่องในทุกๆสิ่ง พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เมื่อเราจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบ เราจะต้อง แสวงหาสิ่ง ที่พักพิง สิ่งสำหรับผู้ศรัทธานั้นไม่มี สิ่งใดที่จะให้การคุ้มครองเขาให้การดูแลเขาให้การช่วยเหลือเขา เป็นที่พักพิงที่ดีที่สุดที่ปลอดภัยที่สุด นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอาราฟว่ามัยยะตัซิมบิลลาฮิ ยะวะมัยยะตัซิมบิลลาฮิฟะกดฮุดียะอิลาซิรอติมมุสตะกีม ผู้ใดที่เขายึดมั่นในอัลลอฮฺตะอาลา ฟะกดฮุดียะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าโดยแน่นอน เขาจะถูกชี้แนะไปยังอิลาซิรอติมมุสตะกีมไปยังหนทางที่เที่ยงตรง ดังนั้นเหตุที่จะทำให้คนหนึ่งได้รับทางนำที่เที่ยงตรง หนึ่งจากบรรดาสาเหตุทั้งหลาย นั่นก็คือการที่เขานั้นได้อัลอิอติซามุบิลลาห์อัลอินติจาอุบิลลาห์ การแสวงหาการพักพิงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการที่เขานั้นได้ยึดมั่นในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเรามาดูครับพี่น้อง เรามาดูตัวอย่างที่ดีที่สุด นั่นก็คือท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้สอนคำสอน ที่มีคุณค่า ท่านได้สอนคำสอน ที่จะทำให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น อยู่ในสภาพที่ได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ว่าเขานั้นจะอยู่ในที่ลับอยู่ในที่เปิดเผยไม่ว่าเขานั้นจะอยู่ในสภาพใดก็ตาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอิหม่ามติรมิซีในบันทึกของอิบนุมาญะห์นะครับ มีหะดีษในหลายสำนวนด้วยกัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าเมื่อตอนเช้าใครก็ตามที่เขากล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลซี บิสมิลลาฮิลลซียะดุร รุมัสมีชัยอุนฟิลอัรฎวะลาฟิสสมาอิวะฮุวัสซะมีอุลอาลีม บิสมิลลาฮิลลซีโอ ด้วยกับอะไรครับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง ลายะดุรรุฮู ไม่มีสิ่งใดที่จะให้ภัยอันตราย อิสมุฮู พร้อมกับพระนามมาอัสมิฮีพร้อมกับพระนามของพระองค์ชัยอุนฟิลอัรฎไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยู่ในแผ่นดิน วะลาฟิสสมาหรือว่าอยู่บนฟ้า ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินอยู่บนฟ้า จะไม่มีสิ่งใดที่จะมันเป็นอันตรายได้ นะครับหากเขาได้ขอความช่วยเหลือด้วยกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราให้เรากล่าวใครที่เขากล่าวว่า บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรรุมัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาอิวะฮุวัสซะมีอุลอาลีมและทิ้งท้ายด้วยกับคำกล่าวว่าวะฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงได้ยิน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครที่เขากล่าวคำกล่าวนี้ในตอนเช้า ลัมยุซิบฮูฟัจญะตุบะลาอินฮัตตา ยุมเซียใครกล่าวตอนเช้า อัลลอฮฺตะอาลาจะ คุ้มครองเขาไม่ให้ ภัยพิบัติไม่ให้มุซีบะห์มาประสบกับเขาแบบฉับพลัน แบบฉับพลันอย่างไรล่ะเขาไม่สามารถตั้งตัวได้ มุซีบะห์ อาจจะมาในลักษณะที่เรา ไม่สามารถที่จะตั้งตัวเราไม่รู้ตัว กับมุซีบะห์ที่มา อาจจะแจ้งเราด้วยกับสัญญาณต่างๆ แต่บางมุซีบะห์ก็จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเลย ไม่สามารถตั้งตัวได้ ดังนั้นเวลามันมาแบบกระทันหันนั้น ถ้าหากเราอยู่ในลักษณะที่สภาพที่อีมานอ่อนแน่นอนครับ มันก็จะอันตรายต่ออีมานของเรามันก็จะอันตรายนะครับต่อคนรอบข้างนะครับจะนำไปสู่ความเสียหายหลายประการ ท่านนบีใครกล่าวตอนเช้า ลัมยุซิบฮูฟัจญะตุบะลาอินฮัตตายุมเซีย ภัยบะลามุซีบะห์ที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน จะไม่ประสบกับเขา และใครก็กล่าวที่กล่าวในตอนเย็นลัมยุซิบฮูฟัจจุบะลาฮัตตายุสบิฮะอัลลอฮฺตะอาลาจะคุ้มครองไม่ให้มุซีบะห์เกิดขึ้นกับเขาแบบมาอย่างกระทันหันโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวจนกระทั่งถึงเวลาเช้า นี่คือคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือความสำคัญของการซิกรุลลอฮ์ครับพี่น้อง ที่มนุษย์ ส่วนใหญ่นั้นละเลย พอละเลย เวลาเราเผชิญหน้ากับบททดสอบนั้น เราลืมไปว่าบททดสอบนี่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราลืมไปว่าบททดสอบนั้นมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว บททดสอบนี่ทุกๆเรื่องสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ ดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าววะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟวัลญูอวะนักซิมมินัลอัมวาลวัลอันฟุซิวัสซะมะรอตวะบัชชิริศศาบิรีนอัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะฮ์กาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า เราจะทดสอบพวกเจ้าอย่างแน่นอน เราจะทดสอบพวกเจ้าอย่างแน่นอนคือการทดสอบจะต้องมีขึ้นอย่างแน่นอนจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน บิชัยอินจากสิ่งหนึ่งสิ่งใด มินัลคอฟิวัลญูอ จากอะไรบ้างครับจากความหิวโหย วันจูอะจากความกลัวมินัลคอฟวันจูอะจากความกลัวและความหิวโหย วะนักซิมมินัลอัมวานตลอดจนนะครับอัลลอฮฺตะอาลาให้สูญเสียอย่างหนึ่งอย่างใดจากทรัพย์สมบัติ วัลอันฟุสตลอดจนการสูญเสียในเรื่องชีวิต วัสสมารอตและตลอดจนบรรดาเรือกสวนไรนา นี่คือบรรดาสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายนั้น นะครับมีความรักและหวงแหน ที่อยู่กับมนุษย์ อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์และเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺจะทดสอบอย่างแน่นอนจากความกลัวจากความหิวตลอดจนนะครับ ทรัพย์สินที่มันจะต้องสูญหายไป และด้วยชีวิต และบรรดาเรือกสวนไรนา วะบัชชิริศซอบิรินแต่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอัลลอฮฺนั้นจะนะครับจงแจ้งข่าวดี พวกเจ้าให้จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่มีความอดทนทั้งหลาย เพราะบรรดาผู้ที่มีความอดทนเมื่อเกิดมุซีบะห์เขาจะกล่าว อย่างไรอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเรานั้นจะกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อุลัยกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาชมเชยอัลลอฮ์ตะอาลาประทานความเมตตาให้แก่พวกเขา วะอุลัยกะฮุมุลมุฮตะดูนและชนเหล่านี้จะได้รับการชี้แนะทางนำที่ถูกต้อง เมื่อบททดสอบเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราจะเผชิญหน้ากับบททดสอบอย่างไรคำตอบคือเราจะต้องอดทน และเราจะต้องแสวงหาสิ่งที่จะให้ความคุ้มครองกับเรา ดีที่สุดและไม่มีสิ่งใดที่จะให้ความคุ้มครองได้นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการซิกรุลลอฮ์การขอดุอาตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับเช่นใน การรายงานของท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มามินดะวะตินยะดะอูบิฮัลอับดุ อัฟฎลมินอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลมุอาฟาตฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ไม่มีการวิงวอนใด มามินดะวะตินยะดะอูบิฮัลอับดุที่บ่าวได้วิงวอนต่ออัลลอฮฺตะอาลา อัฟฎลมินที่มันจะมีความประเสริฐยิ่งกว่านี้แหละ นั่นก็คือคำกล่าวที่ว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลมุอาฟาตฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ โอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์นั้นขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลา อัลมุอาฟาตความปลอดภัย ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ ซึ่งอัลมุอาฟาต บรรดานักวิชาการก็ได้อธิบายว่าอัลมุอาฟาตเนี่ยคืออะไร ความปลอดภัยตรงนี้คืออะไร ความปลอดภัยในดุนยาก็คือ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะช่วยเหลือจะคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆและจากสิ่งชั่วร้าย นั่นก็คือ บททดสอบที่อาจจะมา ในรูปของนะครับ ทำให้ร่างกายของเราบาดเจ็บ บททดสอบที่จะทำให้เรารู้สึกเสียใจ บททดสอบที่จะทำให้ เรานั้นนะครับ <coughs> สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป นี่คืออัลมุอาฟาตความปลอดภัยในดุนยา และในอาคิเราะห์นั่นก็คือความปลอดภัยจากนรกการที่เราได้รับความปลอดภัยให้พ้นจากนรกและได้เข้าสวรรค์ นี่คือความปลอดภัยที่สุดยอดที่สุดความปลอดภัยที่ดียิ่งที่สุด ดังนั้นดุอาบทนี้นั้นสมควรอย่างยิ่ง ที่ปวงบ่าวของอัลลอฮ์ จะกล่าวอยู่เป็นประจำสม่ำเสมออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลมุอาฟาตฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ และมีเพิ่มในมุสนัดอิหม่ามอะห์มัด ตรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอินนันนาสยุอตอ ฟิดดุนยา ค็อยรันมินันยะกีนวัลมุอาฟาต ฟะซะลูฮุมัลลอฮ์ ตรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนันนาสแท้จริงมนุษย์ยุอตอถูกประทานให้ในดุนยานั้นไม่มีสิ่งใดที่จะดีกว่ามินันยะกีนวัลมุอาฟาต อันยะกีนคือความเชื่อมั่น ใครก็ตามที่หัวใจของเขามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ นั่นคือสิ่งที่ดียิ่งในโลกดุนยาแล้วครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะดียิ่งไปกว่าการที่คนหนึ่งได้ครอบครองอันยะกีน <coughs> ความเชื่อมั่นในหัวใจของเขา วัลมุอาฟาตและความปลอดภัย ใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่เขาสิ่งสองประการนี้ ซึ่งมันครอบคลุม ทุกประการในชีวิตของมนุษย์ที่จะทำให้เขาปลอดภัยทางโลกดุนยาและอาคิเราะห์ อันยะกีนทำให้เขา อยู่ในโลกดุนยานี้ ด้วยการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ ด้วยการที่เขาได้ปฏิบัติคุณงามความดีและเชื่อมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนให้ และทำให้เขารอดปลอดภัยในอาคิเราะห์ ส่วนอัลมุอาฟาต เขาจะได้รับการปลอดภัยทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ดังนั้นสองประการนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกดุนยา ถามว่าใครบอกรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวและในช่วงท้ายหะดีษ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำเราว่า ฟะซะลูฮุมัลลอฮ์จงวิงวอนขอจงร้องขอสองประการนี้จากอัลลอฮ์ตะอาลานั่นก็คืออัลยากีนและอัลมุอาฟาตนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับต้องการที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องในคุตบะห์ในวันนี้ให้เรานั้นได้เชื่อมโยงอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อมสัมพันธ์ด้วยการซิกรุลลอฮ์ด้วยการอ่านดุอาด้วยการ ทำอิบาดะห์ และก็ให้เราได้สำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเรานั้นจะเผชิญหน้ากับบททดสอบด้วยกับสิ่งที่เป็นคำสอนที่มาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูลของพระองค์และแน่นอนเหลือเกินนะครับเราจะได้รับการชมเชยจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์และเราจะเผชิญหน้ากับบททดสอบต่างๆอย่างสะดวกง่ายดายไม่ว่าบททดสอบนั้นนะครับมันจะให้ความลำบากจะทำให้เรานะครับเจ็บปวดสักปานใดแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะผ่อนคลายความหนักหน่วงความเจ็บปวดให้มันเบาลงได้ ดังนั้นเราจะเห็นได้จากท่านนบีจากบรรดาซอฮาบะห์หรือนบีในยุคก่อนๆที่บรรดานบีบรรดารอซูล พวกเขาได้ถูกบททดสอบที่มันหนักหน่วงถูกทำลายร่างกายนะครับถูกนะครับสิ่งที่มันเจ็บปวดมากที่สุดแต่ด้วยการที่พวกเขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับการที่เขามอบการให้เอกภาพเตาฮีดอย่างถูกต้องอัลลอฮฺได้ผ่อนคลายให้พวกเขารู้สึกสบาย ให้พวกเขารู้ได้รับความปลอดภัยเช่นเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบททดสอบต่างๆที่ท่านได้เผชิญตลอดจนบรรดาซอฮาบะห์คนในยุคแรกนะครับเขาได้เผชิญหน้ากับบททดสอบด้วยกับอิสลามด้วยอัลกุรอานด้วยกับซุนนะห์ด้วยกับการซิกรุลลอฮ์อัลลอฮฺตะอาลาทำให้เขานั้นมีความสุขและมนุษย์ที่อยู่รอบข้างที่พวกเขานั้นไม่ได้เข้าใจไม่ได้ศรัทธาก็จะรู้สึกแปลกใจรู้สึกชงนใจว่าทำไมคนคนนี้คนซอเลห์คนนี้คนดีคนนี้ขนาดที่เขาถูกบททดสอบอย่างหนักได้รับความเจ็บปวดทำไมเขายังมีความสุขนี่คือคำถามนะครับที่ไม่มีใครที่จะได้รับคำตอบนอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้นอะกูกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.